โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
ฮัก เน็ต
สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตโปรเน็ตของ TrueMove H ระบบเติมเงินเพิ่มเติมกันอีกหนึ่งโปรนะครับ รายละเอียดของโปรตัวนี้จะเป็นเน็ตเต็มสปีดที่ปริมาณการใช้งาน สิบ จิกนะครับ หลังจากนั้นปรับความเร็วเป็น สิบห้า เมกให้อีก สี่สิบห้า จิก จากนั้นปรับความเร็วอีกครั้งเป็น สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี พี เอส นะครับ จนครบรอบอายุการใช้งาน ตัวนี้มีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ สิบห้า นาที ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมให้ใช้งานนะครับ และมี True Wi-Fi ฟรีแบบไม่จำกัด แถมให้ด้วยนะครับ ตัวนี้อายุการใช้งานต่อรอบอยู่ที่ สามสิบ วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ หก รอบหรือ หก เดือน ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท รวมภาษี รหัสในการสมัครใช้งานคือ ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน หนึ่งสองสามสี่ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ โปรโมชั่นนี้นะครับ จริงๆแล้วเป็นโปรโมชั่นสำหรับซิมใหม่ ที่เปิดใช้งานไม่เกิน เจ็ด วันของ TrueMove H ระบบเติมเงินนะครับ แต่จากการทดลองนะครับ ซิมเก่า TrueMove บางซิม สามารถสมัครโปรนี้ได้นะครับ สำหรับซิมเก่า ถ้าอยากทดลองสมัครโปรตัวนี้นะครับ แนะนำว่าอย่าเพิ่งเติมเงินเข้าไปในระบบนะครับ ให้ท่านทดลองกดรหัสสมัครของตัวนี้ดูก่อน ถ้ากดรหัสสมัคร แล้วได้รับข้อความตอบกลับมา ข้อความว่าไม่สามารถสมัครแพ็กเกจได้ เนื่องจากยอดเงินไม่เพียงพอ กรุณาเติมเงินก่อนทำรายการอีกครั้ง ถ้าได้รับข้อความแบบนี้ค่อยเติมเงิน แล้วกดรหัสสมัครใหม่อีกครั้งนะครับ สำหรับซิมเก่า เอาไว้เป็นตัวเลือกในการใช้งานเพิ่มเติมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Hug-Net ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ทางช่องนำเสนอ จะอัปเดตโปรที่น่าสนใจให้เรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-Net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-Net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ